มาดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าทำไมฝรั่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยถึงหาผู้หญิงไทยดีๆไม่เจอ โดยคนนี้นะคะพูดภาษาไทยได้ด้วย โดยเขาเริ่มต้นคลิปนะคะบอกแบบนี้ตลกมากๆเลย บอกฝรั่งมาอยู่ในประเทศไทย เบื่อรู้สึกเบื่อมากๆ โอ้ยทำไมเมืองไทยไม่เห็นจะมีผู้หญิงน่ารักน่ารักเลย เมืองไทยไม่เห็นจะมีผู้หญิงสวยๆ แบบนั้นอยากได้แบบนั้น คุณฝรั่งครับ ถามตัวเองก่อนว่าคุณน่ะหล่อไหม คุณน่ารักไหม แล้วคุณน่ะเป็นคนเก่งไหม โอ้ย คุณมาชอบผู้หญิงสวยๆ ทุกๆคนแหละเป็นใครก็ชอบผู้หญิงสวยๆ และอยู่ล่ะ ที่อยู่เป็นฝรั่งอะแล้วมาอยู่เมืองไทย อยู่เป็นฝรั่งไม่น่ารัก แล้วอยู่ก็เป็นฝรั่งที่ไม่เก่งอะนะครับ แล้วอยู่ก็มา complain มา complain บอกโอ๊ย อยู่เมืองไทยทำไมไม่เห็นจะมีผู้หญิงดีๆ โอ๊ย ประเทศไทยเนี่ยมีผู้หญิงดีๆ มากเลยนะครับ ผู้หญิงไทยน่ารักที่สุดจริงๆ ลูก้ารู้ผู้หญิงไทยเนี่ยน่าทึ่งมากๆ แต่ว่าอยู่อะพวกฝรั่งที่มาพูดแบบเนี้ยเพราะว่าอยู่อะไม่เหมาะสมไง ตัวอยู่เองอะไม่เหมาะสมที่จะคู่ควรกับผู้หญิงไทยดีๆ ตัวฉันเองแล้วก็เพื่อนของฉันมีแฟนเป็นคนไทย ผู้หญิงไทยดีเยอะแยะ แต่ว่าคุณนะหาผู้หญิงดีๆไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นหยุด complain ผู้หญิงไทยได้แล้ว หันไปดูหนังหน้าตัวเองซะบ้างนะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะเจียมตัว คุณควรจะทำตัวดีๆกับผู้หญิงไทย แล้วก็ขอบอกนะ คุณกลับไปพัฒนาตัวคุณเองซะ ไปพัฒนาตัวเอง ทุกคนรู้ว่าลูก้าเนี่ยเป็นผู้ชายดี และลูก้าก็รักผู้หญิงไทยมากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> ดูคลิปนี้แล้วแบบขำมากๆเลยนะคะ โดยมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้โห ฝรั่งคนนี้เนี่ยพูดแทนใจผู้หญิงคนไทยได้หมดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าแหมคุณพี่คนเดียวเขาพูดได้ดีจังเลย แต่เราเข้าใจนะว่าในเมืองไทยเนี่ยคือทุกๆประเทศไม่ใช่แค่ในเมืองไทย ก็มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีปะปนกันไปนั่นแหละ อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนมากกว่า พวกที่มาบอกว่าทำไมไม่เจอคนดีๆ ต้องดูตัวเองด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเกิดอยากหาผู้หญิงไทยดีๆ แต่ว่าไปตามที่เที่ยวกลางคืน แบบนั้นก็คงจะไม่เจอคนดีหรอก บางคนค่ะเขาบอกว่าเพื่อนของเรานี่แหละ อยู่ในออฟฟิศที่ทำงานแล้วก็มีชาวต่างชาติ เขายังได้แฟนเป็นต่างชาติเลยนะ ก็คือเป็นคนในออฟฟิศเดียวกันนี่แหละ ผู้ชายต่างชาติดีๆอ่ะเขาก็ไม่ไปหาผู้หญิงตามสถานที่เที่ยว หรือว่าไปหาผู้หญิงตามแหล่งกลางคืนหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ต่างชาติที่มาเมืองไทย จะไปคิดหาผู้หญิงแต่ตามแหล่งกลางคืน แล้วก็จะมาบ่นไม่ได้นะ ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นแบบนู้นแบบนี้ ก็อันนั้นเป็นอาชีพของเขา และมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ มีต่างชาติมาทำคลิปอีกแล้วนะคะ บอกว่าสาวไทยกับสาวฟิลิปปินส์คุณชอบแบบไหนมากกว่ากันคะทำไมผู้หญิงไทยกับผู้หญิงฟิลิปปินส์ถึงมีปัญหากัน คุณรู้ไหมว่าทางผู้หญิงไทยและผู้หญิงฟิลิปปินส์ก็ต่างมองหาชีวิตที่ perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบ คนไทยเธอจะใช้เสียงอันแสนหวานของเธอ ดึงดูดให้คุณชอบ ส่วนสาวฟิลิปปินส์แล้วก็ เธอจะมีสำเนียงที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยติดหูแน่นอน แล้วคุณล่ะชอบผู้หญิงแบบไหน ผู้หญิงไทยหรือว่าผู้หญิงฟิลิปปินส์ มีต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์นะคิมเบอร์กาโดบอกว่าคุณจะไปเปรียบเทียบได้ยังไง เอาแอปเปิลมาเปรียบเทียบกับส้ม เปรียบเทียบได้หรือเปล่าล่ะ ความงามและเสียงต่างก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ส่วนโฮปก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขึ้นอยู่กับความสามารถแหละ บาราจอสค่ะ บอกว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอก บางคนก็คอมเมนต์นะคะ บอกว่า เอ๊ะ คนพูดนี่สำเนียงบาหลีชัดๆ และมีหนุ่มต่างชาติอีกคนหนึ่งนะคะ มาทำคลิปบอกว่านี่คือความจริงที่น่าตกใจมากๆ เกี่ยวกับผู้หญิงไทยที่คนฟิลิปปินส์เนี่ยไม่อยากจะให้คุณได้รู้ เขาบอกว่านี่คือความจริงเลยนะ ฉันจะบอกให้ว่าฉันเชื่อจริงๆ ว่าถ้าหากคุณให้ความเคารพผู้หญิงไทยตามที่เธอสมควรจะได้รับ และถ้าคุณดูแลเธออย่างดี ดูแลให้ดี support เธอ เธอจะทำทุกอย่างให้มากกว่าคุณเนี่ย สองร้อย เท่าหรือว่า หกร้อย เท่าเลยนะ ฉันขอบอก ถ้าหากคุณเป็นคนต่างชาติที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ ฉันขอบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อคนฟิลิปปินส์อย่างเด็ดขาด คนฟิลิปปินส์เนี่ยชอบพูดอะไรที่ไร้สาระ แค่อยากจะพูดในสิ่งที่พูด แต่ว่าการที่คุณจะเลือกผู้หญิงให้ดีที่สุดเนี่ย คุณจะต้องเลือกผู้หญิงที่น่าทึ่ง เพราะอะไรรู้มะ ถ้าเกิดคุณได้ผู้หญิงดีๆสักคนหนึ่งนะ เธอนี่แหละจะดูแลคุณไปอย่างดีเลย และขอบอกนะ ว่าเพียงแค่คุณให้ความเคารพเธอเท่านั้น ผู้หญิงไทยเนี่ย เธอจะยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยแหละ ฉันขอบอก เพื่อนๆเห็นคลิปแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ จริงๆเนี่ยเห็นเยอะมากๆเลย คนไทยเองบางทีเห็นต่างชาติเข้ามาก็คอมเมนต์พูดถึงผู้หญิงไทยในแนวที่ว่าผู้ชายต่างชาติเนี่ยชอบมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าอยากมาเที่ยวกลางคืน แต่ว่าก็มีชาวต่างชาติหลายคนที่มาเมืองไทยที่ไม่ได้มาเพื่อหาที่เที่ยวกลางคืนอย่างเดียวก็เยอะแยะนะคะ เหมือนกับคลิปที่เราเห็นนี่แหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ต่างชาติที่มองเมืองไทย โดยเฉพาะมองผู้หญิงไทยก็มีหลายแง่มุมนะคะ ซึ่งต่างคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบแล้วก็เรียกว่าแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ